ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิสุสมณเณรทุกท่านวันนี้ก็มาฟังบาร,รมีกันต่อไปอีกสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องศีลบาร,รมีจัดว่าเป็นบาร,รมีอันดับที่สองที่พระเจ้าทรงเรียงไว้ในความจริงการปฏิบัติท่านบรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลาย เราจะปฏิบัติขึ้นต้นบัดทานถ้าเรียงมาเป็นศีลถ้าเรียงมาเป็นเนคขมะแล้วก็เรียงมาเป็นปัญญาอันนี้ก็ไม่ถูกการปฏิบัติจริงๆต้องขึ้นด้วยปัญญาบารมีก่อนว่าคนที่ไม่มีปัญญาเขาไม่รักษาศีลน,นะครับ แล่วก่อนที่จะพูดอะไรก็ขอย้ำกันไว้อีกนิดสักนิดหนึ่ง้วยการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าที่บรรดาญาโยาพุทธบริษัทมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนาก็ดีความจริงพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนหมดทุกทุกที่มีความสําคัญมากก็คืออบายภูมิ ถ้าเราต้องลงอบายภูมิเราก็ขาดทุนฉะนั้นในตอนนี้ขอบรรดาเพื่อนบิิสุทธสมณีทั้งหลายแล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายด้วยพากันป้องกันอบายภูมิซิก่อนก่อนที่เราจะมีบารมีเต็มเพราะไม่แน่นัก,กว่าการบำเพ็ญบรารมีของเราชาตินี้จะเต็มและไม่เต็มเราไม่ทราบ ถ้าบารมีเต็มเราได้ไปนิพพานแน่ถ้าบารมีไม่เต็มเราก็ยังมาไปไม่ได้ถ้ายังไปไม่ได้ต้องเวีนไปหาบบยภูมิเราก็ขาดทุนเะนั้นการที่เราจะหนีอบยภูมิให้พ้นก็คือหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ต้องตายก่อนจะตายเมื่อตายเมื่อไรเราไม่ยอมไปอบยภูมิ ยึดพระพุทธเจ้าเพาะธรทำพระอ,ร,อริยสงฆ์ปฏิพึงในก็หมายความไม่ยอมรับนับถือคำสอนของท่านแล้วก็ปฏิบัติตามท่านหลังจากนั้นทรงศินให้บริสุทธิ์สินต้องเป็นตามสภาพของฐานะนะครับพระมีศินเท่าไหร่สม่มเนรมีสินเท่าไหร่สำหรับญาติโยมพุทบริษัทสำคัญที่สินห้า ต้องรักษาให้ครบถ้าทรงจิตพิไว้เสมอว่าการเกิดมนุษย์มันเป็นทุกข์เราจะไม่ต้องการมาอีกการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นสุขทั่วคราวหมดบุญวัสนาบาร,รมีก็ลงมาเราไม่ต้องการต้องการจุดเดียวคือนิพพานถ้าทรงอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้จริงๆนะครับตายจากชาตินี้ไม่พบกบายภมิแน่ แต่ถ้าบาังเอิญจะเกิดใหม่จะตายกี่ชาติก็ไม่พบกับใบูมิเพราะว่าใบาภูมิกับเราเลิกเป็นญาติดีกันแล้วพ้นทุกไปทีเขะอารณมอย่างนี้อย่างน้อยที่สดุดบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนวิสุทธิสมณนนีต้องถือว่าเป็นกฎตายตัวที่เราจะต้องทำให้ได้แต่ก็ถามว่าท่านเป็นพระโสดาบันแล้วหรือ ก็จงตอบเขาว่าการปฏิบัติไม่ได้มุ่งพระโสดาบันและก็ไม่ได้มุ่งชาลโลกีมุ่งอย่างเดียวคือทําความดีหนีอบายภูมิแลหนีการเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นตอนนี้ก็มาพูดกันถึงศีลนบารมีบารมีแปลว่ามีกําลังใจเต็มศีลนี่ก็แปลว่าปกติ คือป,ปกติของพระต้องปฏิบัติในสิกขาบทเท่าไหร่แล้วก็มีพิสมาจารย์เท่าไหร่พระต้องปฏิบัติในธรรมะอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะห่มผ้าจะบริโภคอาหารหรือว,ว่าจะชั้นกีฬาในเภศรัชชั้นยาอันนี้ต้องพิจารณาก่อนเว่าเราจะไม่ติดเพื่อความสวยสดุดงามเป็นต้น เราจะไม่กินเพื่อความอ้วนผีรืะผ่องใสจะไม่กินเพื่อทำทำกิเลสให้เกิดขึ้นเราจะกินให้ชีวิตทรงอยู่แล้วก็จะปฏิบัติความดีทำลายความโลภออกจากจิตทำลายความโกรธทำลายความหลงออกจากจิตเราจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตททุกรายการที่ทรงตรัส อย่างนี้จึงจะใช้ได้นะครับเราหรับศีลพระก็ดีเนงก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีถ้าแค่เอาแค่ศีลเฉยๆนี่ไปไม่รอดนะครับจะต้องปฏิบัติในกรรมบทสิด้วยเพราะถ้าศีลเฉยๆยังมีศีลห้าบริสุทธิ์แต่ว่าศีลห้านี่เขาก็ห้ามแค่พูดบทเท่านั้น พูดวาจาหยาบคายนินทาชาวบ้านขยุเขาแตกกันแจะพูดวาจา,าที่ไร้สติคือไร้ประโยชน์พูดส่งเดชอย่างนี้เป็นโทษก่อนที่จะพูดอะไรทั้งหมดผมก็จะขอ,อนำพระสูตรสูตรหนึ่งมาคุยกบับบรรดาท่านพุทธบริษัทกละบรรดาเพื่อนพิสุสมันเณน เราพูดกันแต่ธรรมะรุนวนมันก็ฟังจิตจืดไปหน่อยหรือว่าคนที่ไม่ผิดศีลคือว่าไม่ใช่มุสาวาทแต่ว่าใช้วาจาพร่อยๆไร้สติสมัมปทัญญะพูดส่งเดชเป็นเหตุให้เกิดเป็นโสเพณีตั้งหลายร้อยชาติเรื่องก็มีอยู่ว่ามีท่านสิทธิมา ท่านสิริมาในถึงที่ผมเรียกว่าท่านน่ะในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ท่านผู้นี้ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแล้วเป็นประโสดาบันที่เรียกว่าท่านก็เพราะอย่างน้อยที่สุดท่านเป็นประโสดาบันนี่ท่านดีกว่าผมและก็ท่านเป็นประโสดาบันอยู่ในระหว่างที่พระพุทธเจ้าทรงประชนอยู่ เวลานั้นสาวกขององสมเด็จพระบรมครูเป็นอรหันต์ตั้งเยอะแยะผมเข้าใจว่าท่านคงไม่โง่พอที่ทรงแค่ทรงตนแค่ประสูดาบันคงจะดีไปกว่านั้นแต่บาลีไม่ได้บอกไว้เพราะว่าเวลาที่ใกล้จะาตายเนี่ยมันไม่แน่นักถ้าทรงความเป็นประสูดาบันไม่ได้ถือว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน ตอนนี้พอจะตายเข้ามาจริงๆไอ้ทุกขเวทนาเข้ามาครอบงำจิตเจ็บน่นปวดนี่เสียดนั่นมันก็ทนไม่ไหวตอนนี้ความรู้สึกรักในร่างกายมันจะหมดไปการต้องการมีมีคู่ครองมันจะหมดไปต้องการความร่ำรวยมันจะหมดไปต้องการคิดว่าจะอยู่ต่อไปมันก็หมดไปเพราะมันอยู่ไม่ไหว เวลานั้นเจ็บปวดอย่างนั้นคิดอะไรไม่ออกจะไปรักแต่งงานกับใครเขาละตัวเองก็แย่จะไปกอบโกยทรัพย์สินที่ไหนก็ไปลุกไม่ไหวจะหลงคิดว่านั่นเป็นเรานี่เป็นพวกเราก็ไม่ได้ร่างกายมันแสนจะเลวตอนนั้นบางเอื่นหากว่าท่านเกิดมีความเบื่อหน่ายในร่างกายขึ้นมา ตายเมื่อตายไปก็ไปนิพพานทันทีว่ามีบางท่านมาถามว่าคนที่มีความโลภความโกรธความหลงมีกิเลสมากถ้านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์จะไปได้หรือก็ต้องตอบว่าเวลาที่ป่วยจริงๆหนักมากความโลภมันหายไปจากใจความโกรธมันหายไปจากใจความหลงไม่มีก็ไปนิพพานได้ตามที่กล่าวม,มาแล้ว สำหรับท่านสิริมาผูน้นี้ท่านเป็นบระโสดาบันตั้งแต่ฟังเทศของพระพุทธเจ้าจบเดียวท่านดีกว่าผมมากผมนี่ทั้งเรียนมาด้วยเป็นครูสอนเข้าด้วยเป็นนักเทศด้วยแล้กวก็สอนธรรมะธรรมโมด้วยผมเป็นอะไรผมยังไม่รู้เลยผมสงสัยตัวเองว่าผมดีไม่เท่าท่านสิริมาก็นี่เรื่องนี้ก็ยกไป ก็ขอกล่าวว่าความเป็นจริงท่านสิริมานีเป็นคนที่มีแต่กูลสูงค,คือท่านเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกมรพัทอยู่ในพระราชฐานขพราชาคือพระเจ้าพิมพิสารแต่ว่าท่านต้องเป็นโสเพณีแลว้วใบหญิงที่มีความสวยงามมากเขารับแขกเป็นหญิงรับแขกเมือง เวลาแขกเมืองมาก็เอาท่านมาประลประปะลมให้แขกให้แขกเมืองสบายใจใคลายอารมณ์เครียดแต่เหมาคืนคืนละพันกหาปณะนะคือพันตำลึงละสี่พันบาทใันเวลานั้นเวลานี้ก็เทียบเงินเป็นล้านราคาแพงมากทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมก็เจอพระสูตรพระสูตรหนึ่งท่านบอกว่า กฎของกรรมของสิริมาท่านสิริมาเวลานั้นท่านไม่ได้ละเมิดศีลแต่พูดไม่ดีหรือว่าไม่ได้พูดโกหกหมดเท็ุแต่พูดไม่ดีตายจากชาตินั้นแล้วต้องมาเป็นหญิงโสเพณีตั้งนานหลายชาติผมก็นับชาติไม่ทวนอ่านไม่ครบเรื่องราวมีอย่างนี้คือว่าในสมัยนั้น เป็นสมัยที่มีพระอาหารหันต์ผมก็จำไม่ได้ว่าพระุธเจ้าสวนามชื่อว่าอะไรแค่พูดไปก็เดาไม่มีความสำคัญผิดเปล่าๆวันนั้นเป็นวันมีสาขาบูชาก็มีคนไปทําการทำประทักษิณคือเวียนเทียน,นแสดงความเคารพไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง ในขณะที่เวียนเทียนนั่นก็ปรากฏมีพระอริยสงฆ์อยู่มากทางพระพระผู้ชายที่เรียกว่าพิสุพระผู้หญิงที่เรียกว่าพิสุณีก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งมีพิสุณีองค์หนึ่งท่านแก่และท่านก็กินมากแต่ความจริงพิสุณีองค์นี้ท่านเป็นพระอระหรันต แต่ว่าท่านจะเป็นพระหลันอราหันต์ขั้นสุขะัสโกทีวิโชชระเป็นโยปฏิสันพิทัประตูอย่างใดอย่างหนึ่งผมไม่ทราบบาลีไม่ได้บอกเพราะว่าท่านเป็นพระอราหันต์ที่กินหมากเวลาเวียนเทียนเคี้ยวหมากไปไอ้น้ำหมากน้ำลายมันก็มากขึ้นท่านก็บวนน้ำหมากลงข้างทางเดินเวลานั้นมือเอินมีลมพัดมาไม่แรงนัก ลละออมหมากนิดหนึ่งไปถูกเอาผ้าของท่านท่านสิริมาเวลานั้นเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีแต่งตัวสวยและรูปร่างก็สวยละอเอาหมากไปติดอาพผ้านิดเดียวเธอก้มลงมาแล้วก็รู้สึกไม่พอใจกล่าววาจาไม่ใช่ก็หกแต่กล่าววาจาอย่างนี้ว่าอีหญิงแพทยยาคนไหนนะ มาบ้วนน้ำหมากทำละอองน้ำหมากมาถูกผ้าของเราอย่างนี้ไม่ใช่โกหกแแต่ว่าเป็นวาจาหยาบฉะนั้นในสินห้ามไม่ได้ห้ามวาจาหยาบเราต้องรักษาคำบทญชีเพราะห้ามทุก,ทกวาจาทุกประเภททั้งโกหกก็ห้ามวาจาหยาบก็ห้ามการพูดส่อเสียดนินทาชาวบ้านกกห้าม การพูดวาจาเหลวไหลก็ห้ามต้องถืออย่างนั้นด้วยผลที่นางศิริมาหรือท่านศิริมาพูดเพียงเท่านั้นตายแล้วหลวงต้องลงอบายภูมิแล้วก็มาเกิดเป็นคนต้องมาจีเป็นหญิงแพทย์สยานับเป็นร้อยร้อยชาตินิรบรรดาเพื่อนบิสุสมันเนินรใบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ถ้ารักษาแต่ศีลเราอาจจะพลาดวาจาจยาบเราอาจจะพลาดวาจาส่อเสียดอาจจะพลาดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ฉะนั้นต้องรักษาวาจาทั้งสี่ยาวาจาใจทั้งสี่ระการสําหรับวาจานะทั้งสี่ใหญ่ครบถ้วนจึงจะปลอดภัยมาพูดถึงตอนนี้ผมก็มานึกขึ้นมาได้ว่ามีบุคคลหลายท่าน บางทีท่านปุน,นั้นก็เป็นคณาจารย์สอนพระกรรมฐานเคยปรารบอยู่เสมอว่าพระอาหารหันต์ไม่สูบุรีไม่กินหมากแต่ความจริงการสบุรีหรือกินหมากนี่ไม่ผิดทางพระวินยัยอย่างพระอาหารหันต์องค์นี้ท่านกินหมากขยจะว่าอย่างไงหรือว่าจะแบ่งอาหารหันต์ให้คนละสมัย ท่านคนที่ปฏิบัติไปกรรมาฐานจะสูบบุหรี่และกินหมากที่วัดนี้ไม่เคยห้ามแต่ขออย่างเดียวอย่าทำให้สถานที่เปรอะหรือว่าอย่าทำให้ออาไฟบุหรี่ไปไหม้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นก็พอแต่ไปห้ามกันประสาทมันชินจะมีรมเครียดฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนมีโสดสมัมเนรขอย้อนมาเรื่องศีลจำไว้ด้วยนะครับ ว่าการไม่พูดปดแต่พูดหยาบก,ก็ไม่ดีลงอวัยภูมิยังไม่พอเกิดมาเป็นโสเพณีนี่เราก็มาดูคำว่าสีกันก่อนก่อนที่จะพิจารณาเรื่องอะไรต้องรู้จากชื่อแล้วก็ต้องรู้จากอาการกันก่อนคำว่าสีนี่แทนแปลว่าปกติ พระของเราจะต้องมีปกติปฏิบัติในสิกขาบท227และก็มีอภิสมาจารย์ด้วยและจะต้องมีอาทิสินสิกขาธรรมะวางสินยิ่งอาทิจิตสิกขาทำชาญสมาบัติให้เกิดอาทิปัญญาสิกขาใช้เป็นจัดปัญญายอมรับนับถือตามความเป็นจริง เรียกว่ายอมรับรับถือกฎของธรรมดาไม่ใช้อารมณ์ฝืนอย่างนี้ถ้าจะฟังยากนิดผมก็ขอพูดทิ้งไปเลยไม่รู้กันขนาดนี่คำมาศีนแปลว่าปกติฉเฉพาะฆรวาดปกติจริงๆต้องมีศินห้าครบถ้วนถ้ามีศินห้าไม่ครบถ้วนก็เป็นคนผิดปกติแล้วทำไม จะต้องมาปฏิบัติกันบังคับกันเลยหรือก็ขอตอบว่าในที่นี้ไม่มีการบังคับสุดแล้วแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพอใจอะไรถ้าคนมีศินคนใดมีสิงครบถ้วนคนนั้นท่านเรียกว่ามนุษย์เพราะว่ามนุษย์แปลว่าใจสูงคือมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใจดีมาก แต่คนมีศินเมื่อครบท้นท่านเรียกว่าคนคนแปลวโยงเวลานี้โลกทีุ่่งอยู่พระขาดศินศินมีแต่คนยอมรับนับถือสินไม่มีแต่ผมก็อย่าทิ้งไว้อีก <c oughs> ไม่อธิบายต่อไปขอมาทิมบายขั้นสิลของฆราวาสและอย่าลืมนะครับพระบัตรปายตีแท่งปิกาพีละพิโก ไฟอเวจีมหานรกทำให้ยาหลุดของเขียวพราของเขียวให้หลุดท่านเอกปัตนากราชต้องไปเกิดเป็นสัตว์ดิจชานท่านพิสุธรันเนรต้องระวังให้มากห <c oughs> ากว่าท่านเป็นพิสุธรัน์เนรถ้าขายกำหนดสิบระวังนะโยมจะเอาอาหารที่สำหรับไฟบาทเพื่อท่านไปเลี้ยงไอตูบซะก่อน พะอไรถ้าพระกับเนนไม่มีกำหนดสิบกำหนดสิบไม่มีอยู่ศีลประจําตัวที่มากกว่านั้นจะมีได้ยังไงถ้าเราผมผ้ากาสาวพัดขาดกรรมบดสิบเราก็เลวกว่าไอ้ตูกที่บ้านโยมเพราะว่าเจ้าตูกที่บ้านโยมนะ่ะมันเป็นสุนัขมันไม่เคยประกาศเลยว่ามันเป็นพระเป็นเนร มันแสดงตนความเป็นสุนัขเป็นปกติของมันมันซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาถ้าเราปฏิบัติตนโกงไปโกงมาก็เสร็จนี่ขอพูดทั้งอนุภาพของศิลปอนุภาพของศิลห้าในบรรดาญาโยมุทธบริษัทมีหลายท่านมาเห็นถึงเห็นธรรมาเข้าใจธรรมานี่เป็นผู้วิเศษบางคนก็ป่วยไข้ไม่สมบายบางคนก็ เดือดร้อนเรื่องการครอบครัวบางคนก็เดือดร้อนในทรัพย์สินขอให้นลวงพ่อช่วยนลวงพ่อเองก็ต้องให้ใน้ำเกลืออาทิตย์สองสามครั้งฉีดยาอยู่เสมอมันก็ไม่ไหวเนี่ยมาคุยกันเรื่องสินสินห้าคือข้อที่หนึ่งปานาติบาทสำหรับปานาติบาทที่จะรักษาได้จริงๆต้องมีเมตตากรุณาทั้งสองตัวผสมอยู่ในใจ ือต้องมีปัญญาคนไม่มีปัญญานี่รักษาศินไม่ได้อันดับแรกจะรักษาปานาธิบาตได้ต้องเมืงเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารมีจิตคิดว่าคนเราในทารักกันแล้วก็ดีกว่าเกลียดกันเป็นมิตรกันดีกว่าเป็นศัตรูกันจึงจะรักษาสินข้อปานาธิบาตนี้ได้ ถ้าว่าคนใดถ้าปร,รับสาปฏิบัติสินในครอบปานาติบาที่ได้ครบถวนเป็นปกติไมายควาไม่ฆ่าเขาด้วยไม่ทรมานเขาด้วยถ้าตายจากความเป็นคนชาตินี้ก็มีหวังได้ว่าเป็นเทวดาแน่อยากเทวดาลงมาถ้าเป็นคนจะเป็นคนมีอายุครบอายุไข รูปร่างสวดทรงหน้าตาผิวพรรณสดสวยงดงามและก็โกครคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียนนี่หมายความถ้ารักษาศินได้นะถ้าละเมิดสิลข้อที่หนึ่งอันดับแรกในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็มีแต่ความเดือดร้อนซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มีศีลพระเมตตากรุานา มีเวตตาความรักกุณาความสงสารจืดหน้าใครแล้วก็ยิ้มเขาก็ยิ้มอารมณ์ใจก็สดชื่นเห็นว่าคนใดเขามีความลำบากยากแค้นมีความสงสารเกือ้อกูลให้มีความสุขอันนี้เป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไม่ต้องเป็นเรียงคาถาเสน่ห์ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนที่เกลียดจะมีบ้างบางคน คือคนนี้ชอบอิจฉาที่สยามกวคนอื่นทันนี้เราก็ปล่อยเขาแล้วพระพุทธเจ้ายังถูอิจฉาคนเร็วๆอย่างเราทําไมยังไม่ถูกอิจฉาเขาอิจฉาที่สยาเป็นความเดือดร้อนของเขาเรามีเมตตาปราณีเป็นความสุขของเราไปไหนมีคนยิ้มให้เรามากกว่าคนหน้างอเราชื่นใจและมีความสุข แต่คนที่ไม่สามารถจะปฏิบัติในสิ่งข้อนี้ได้คือจิตขาดเมตตาปราณีที่ฆ่ากิงฆ่าเขาบ้างประทุษร้ายเขาบ้างทำให้เขาลำบากบ้างพวกนี้จะหลับก็ไม่เป็นสุขจะตื่นก็ไม่เป็นสุขมีชีวิตอยู่ตลแวงอันตรายอยู่เสมอตายจากความเป็นคนมีหวังได้ว่าไปอบายภูมิแน่ ยังไง,งไงก็เป็นมีสิทธิ์ลงนรกร้อยเปอร์เซนออกจากนารกแล้วก็มาเป็นเปรตออกจากเปรตก็มาเป็นอสุรกายออกจากสุรกายก็มาเป็นสัตวิฉานพอพ้นจากสัตวิฉานก็มาเป็นคนที่ต้องรับผลสศทของกรรมอย่างดีที่สุดก็เป็นคนที่มีโรคภัยแค่เจ็บกะง,ง,ง่องกะแง่งเดินไม่เคยไหว ถ้ารุนแรงเกินไปอาจจะเป็นอา,าพยพและไม่เชนั้นก็มีการอายุสั้นพันตายบางคนบาปหนักเกินไปเป็นอจินกรรมเข้าท้องแม่ไม่ทันยครอดตายบาปย่อนมาีนิดหนึ่งเว้นบ้างบันดีละบันดีไม่ละแต่มันพระเว้นอย่างนี้เกิดออกจากท้องแม่ไม่กี่วันก็ตาย ถ้าเว้นมากกว่านั้นหน่อยก็เป็นเด็กใหญ่ตายเว้นมากกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายถ้าเว้นมากกว่านั้อนกหน่อยไฟกลางคงก็ตายถ้ากําลังใจของบุคคลคนนั้นไม่ทําอันตรายอย่างนี้เลยเว้นทุกอย่างคือไม่ทพํพลาดไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิตนี่นก็หมายความอยู่ถ้ายุไขแล้วจึงตายลูกไยไข่เจ็บมีบ้านเป็นของธรรมดาบางคนก็ไม่มีเลย นี่จะ้ต้งโทษละคุณของศินข้อที่หนึ่ง <c oughs> เพราเล่าย่อๆถ้าปฏิบัติในศิลข้อที่หนึ่งได้มีชีวิตอยู่มีความสุขเพราะคนรักมากเพราเราใจดีตายไปแล้วจกความเป็นคนให้เกิดเป็นเทวดาระผมเกิดเป็นมนุษย์มีอายุยืนนานโาครคภัยไข้เจ็บน้อยรูปร่างหน้าตาสะสวยแล้วก็จะพูดอะไรต่อไปบรรดายตาโยมทั้งหลายแล้เพื่อนิสุทธ์สมณีน ัญยานบอกเวลาบอกเลิกทื้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อนนีงขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาธสนิกนชนที่กำลังนั่งฟังอยู่ที่นี่เรือเพื่อนบิสษสมเณีทุกคนจงมีความปรรนาสมหวังตามที่ต้องการสวัสดี